เรือใบ Story วันนี้ขอนำเสนอ มิดฟิลด์ฟอร์มแรง ออร่าจับ อิลคาย กุนโดกัน
Sané plays to Gündoğan. Advantage is played by the referee. This is Sterling. Sterling to Gündoğan. Great turn from him and a great goal! two nil on the half-hour mark for Manchester City.
โดดเด่นเหลือเกินในนาทีนี้สำหรับห้องเครื่องคนสำคัญของเป๊ป กัวร์ดิโอลาเขาเปรียบเสมือนน้ำมันขับเคลื่อนแผนการเล่นของทัพเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ เขาประสานงานร่วมกับโรดรี้ โรเดียโกและเควินเดอบรอยน์ในแดนกลางได้อย่างกลมกล่อมและลงตัวแบบสุดๆ แถมเจ้าตัวยังสามารถโชว์ผลงานส่วนตัวระดับ masterpiece หลังซัดไปแล้ว เก้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในทุกรายการที่ลงเล่น นับว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีสุดในชีวิตอาชีพการค้าแข้งเลยก็ว่าได้ แม้ว่าที่ผ่านมาเจ้าตัวจะเคยโลดแล่นอยู่บนสังเวียนบุนเดสลีกาเยอรมันถึง เจ็ด ฤดูกาล กับเนิร์นแบร์กและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หรือในช่วงที่ย้ายเข้ามาอยู่กับซิตี้ สี่ ฤดูกาลก่อนหน้านี้ แต่ก็ไม่เคยมีซีซั่นไหนที่สามารถยิงได้ถึงระดับ เจ็ด ประตู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ มิดฟิลด์วัย สามสิบ กะรัตกลายเป็นอีกหนึ่งในความหวังของทีม Manchester city ไปโดยปริยาย เพราะกุนโดกันเป็นนักเตะที่มีความสามารถที่หลากหลาย สามารถลงเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนกลาง กลายเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่มีฟอร์มการเล่นที่คึกคักเหลือเกิน บ่อยครั้งที่กุนโดกันมักจะเป็นคนที่ยืนถูกที่ถูกเวลาเสมอ แต่ยังสามารถสร้างเกมรุกมิติใหม่ๆ จนสามารถทะลุทะลวงขึ้นไปทำประตูได้หลายต่อหลายลูกในฤดูกาลนี้ ใน เก้า นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเขาทำไปแล้วถึง เจ็ด ประตู ในเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นั้น เขาโชว์ให้เห็นถึงคลาสบอลอันเหนือชั้น ปั่นป่วนเกมแดนกลางของเชลซีจนยับเยิน พร้อมกับการต้อนกลางรับแชมป์โลกอย่างเอ็นโกโลกองเต้ จนหมดราศีนักเตะระดับเวิลด์คลาส อีกทั้งในเกมนี้กุนโดกันยังโชว์สกิล ดึงบอลหลอกกองหลังตัวเก๋าอย่างเดียโก้ซินวาจนเสียคน ก่อนซัดหนีมือเมนดี้ เสียบสามเหลี่ยมมุมล่าง และไหนจะเป็นเกมที่ Manchester city อัดคริสตัลพาเลซไป สี่ ประตูต่อศูนย์นั้น ของเครื่องอินซีเล็กรายนี้ โชว์ความขยันเข้าแย่งบอลกองหลังคู่ต่อสู้ ก่อนจะเตะหนีหนึ่งจังหวะ แล้วจากการปั่นโค้งเสียบสามเหลี่ยมอย่างสวยงาม อิลคาย กุนโดกันนั้น ไม่ได้มีดีแค่การเข้าทำในกรอบเขตโทษเพียงอย่างเดียว แต่เขายังสามารถเล่นลูกนิ่งได้อย่างเยือกเย็นและเฉียบคม ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกับ เอฟ ซี ปอร์โตนั้น เจ้าตัวก็มาทำประตูที่สองให้ทีม จากจังหวะลูกฟรีคิก หรือในเกมกับแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมา มีจังหวะที่ซิตี้มาได้ลูกจุดโทษ กุนโดกันได้รับมอบหมายให้เป็นเพชฌฆาต เขายิงแบบไม่ลังเล บอลพุ่งตรงเข้ากลางประตูทำให้ทัพเรือใบสีฟ้า จัดการปิดบัญชีวิลล่าไปอีกทีม ในยามที่แข้งซีเนียร์อย่างกุนอาเกโรและเควินเดอะบอยอยู่ในช่วงพักรักษาการบาดเจ็บ กุนโดกันในวัย สามสิบ ที่เข้ามาอยู่กับ Manchester city เป็นฤดูกาลที่ ห้า แล้ว น่าจะเป็นอีกหนึ่งในผู้นำของทีมได้ เพราะหลังจบแมตช์กับเบิร์นลี่นั้น ทัพเรือใบสีฟ้ามีศึกหนักที่แอนฟิลด์รออยู่ นี่อาจเป็นอีกหนึ่งในนัดตัดสินแชมป์เลยก็ว่าได้ หากกุนโดกันยังรักษาฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาของเขาไว้ได้ ไม่แน่ในท้ายที่สุดของฤดูกาลนี้ อิลคาย กุนโดกัน อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่จะช่วยกระชากแชมป์ลีกออกจากอ้อมกอดของหงส์แดงลิเวอร์พูล